สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องสมาชิกแฟนเพจทุกท่านนะครับ แฟนเพจช่อง Smile สบาย Channel นะครับ วันนี้เหมือนเดิมเลยครับ พามาดูจุดแท้เก๊ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ องค์บูชารุ่นแรกนะครับ สี่จุดจ่ายตังค์มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ หนึ่งนะครับเพื่อนๆดูจำบล็อกจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ ดูบล็อกจำพิมพ์นะครับ รูปร่างลักษณะต้องแบบนี้นะครับ แบบนี้เท่านั้นนะเพื่อนๆนะ วันนี้ผมนำรูปหลายๆมุมมาให้ดูให้ชมกันนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ได้ได้จำกันให้แม่นนะเพื่อนๆนะ แบ่งปันความรู้กันครับ หลายๆมุมเลยครับนำมาให้ชมกัน เป็นองค์บูชารุ่นแรก สิบสอง นิ้วนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วรุ่นแรกครับ จุดจ่ายตังค์ที่หนึ่งจำบล็อกจำพิมพ์นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ วัวควายนะครับวัวควายนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วครับ จุดจ่ายตังค์ที่สองนะครับ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ จุดจ่ายตังค์ที่สอง จำรอยตะไบใต้ฐานนะครับ พี่ๆ รอยตะไบใต้ฐานครับ นี่ครับ จุดจ่ายตังค์ที่สามครับ เป็นโค้ดนะครับ เพื่อนๆโค้ดนะครับ นี่ครับ เอารูปโค้ดชัดๆแจ่มๆมาให้ชมกันครับ โค้ดต้องแบบนี้เท่านั้นนะพี่ๆนะ จำโค้ดครับ โอเคครับ ไปจุดสุดท้ายเลยครับ จุดจ่ายตังค์จุดที่สี่ครับ เป็นฟอนต์ตัวหนังสือครับ เป็นฟอนต์ตัวหนังสือที่เป็นฟอนต์เขียนมือนะครับ เล่นหาสากลตามแบบฉบับในหนังสือเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์ มีประโยชน์กดแชร์กันด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ